สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันกับผม กิตินะครับบนช่องกิติคนคำนวณนะครับทั้ง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับก็ ทุกท่านคงจะรู้แล้วนะครับผลรางวัลประจำงวดวันที่16มีนาคมเนาะก็รู้กันไปแล้วแหละ แต่ก็จะเอามาย้ำอีกทีนึงนะครับในคลิปนี้ ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่โชคดีนะครับนะไม่ว่าจะตาม สูตรใดอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่นะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ส่วนท่านใดที่ โชคดียังมาไม่ถึงนะครับก็ รอไปก่อนแล้วกันนะครับผม ตัวผมเองนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับผม นะ รางวัลที่1นะครับรางวัลที่1ก็คือ025873นะครับ025873เลขหน้า3ตัวมี2รางวัลนะครับมี2ครั้งเนาะ800กับ420นะครับ ส่วนเลขท้าย3ตัวนะครับมี2รางวัลหมุน2ครั้งเช่นกันนะครับ355กับ544นะครับ งวดนี้มีหลายคนนะครับมีหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเลขเบิ้ลเนาะ55กับ44นี่ มาออกแล้วนะครับงวดที่แล้วออก55 2ตัวล่างนะครับออก55เนาะงวดวันที่1มีนาคมที่ผ่านมา งวดนี้ก็ยังอยู่นะครับ มาอยู่เลขท้าย3ตัวนะครับ44ด้วยเนาะ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็คือเลขท้าย2ตัว73นะครับผม นะ เป็นยังไงบ้าง73ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ต้อง นะครับคลิปนี้นอกจากมาสรุป ผลรางวัลในงวดนี้แล้วนะครับเนาะ มาวิเคราะห์ผลหวย บางท่านอาจจะบอกว่า มาพูดทำไมหลังหวยออกทำไมไม่พูดก่อนหวยออก <laughs> มันจะวิเคราะห์ได้ยังไงถ้าหวยไม่ออกนะครับ ก่อนหวยออกเราก็วิเคราะห์อีกแบบหนึ่งเนี่ยแบบเนี้ย <laughs> ใครดูไปแล้วนะครับก็คงจะรู้ว่าผมพูดถึงอะไรบ้างเนาะ หลังหวยออกเราก็จะมาพูด ว่าที่มันออกแบบเนี้ย มันมีโอกาสที่จะไปส่งแนวทางเนี้ยไปถึงงวดต่อไปหรือเปล่านะครับ นะ รางวัลที่1เนี่ย025873นะครับนะ เลขไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เลขไม่ซ้ำกันเลยนะ ซึ่งก็ ไม่บ่อยครั้งนะครับ อันนี้เป็นผลหวยวันที่16มีนาคมนะครับย้อนไป13ปีนะครับ12ปีเนาะ13กับปีนี้นะครับ เนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีเลขเหมือนกันหมดเลยแหละ สักหลักหนึ่งเนี่ย2 2เนี่ย6บน6ล่าง5 5 8เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแต่งวดนี้นะครับ เลข5เลข6ตัวก็6ตัวเลยนะ ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ก็มีไม่บ่อยเหมือนกันนะที่เป็นแบบนี้นะครับ ทั้ง6หลักนะหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนะครับผม แล้วก็ เลขท้าย2เลขหน้า3ตัวเนี่ย มัน420กับ800นะครับเลขเบิ้ลอีกแล้วเนาะเลขเบิ้ล อันนี้เป็นเลขดังนะครับเนี่ย025หรือ520เนี่ยมีหลายคนคอมเมนต์ใต้คลิปผมอยู่นะ ซึ่ง มาออกจริงๆครับเลขอั้น <laughs> นะครับ502เนาะ มาออกข้างหน้านะครับไม่ใช่ไม่ออกนะ มาออกข้างหน้า ซึ่งก็มันก็อย่างที่หลายๆคน เดาไว้แหละ <laughs> มันหวยล็อกหรือเปล่าเนาะมันมาจริงนะครับแต่มันมาหลักร้อยมา3ตัวหน้านะหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะที่หลายคน ตั้งข้อสังเกตนะครับ7337นะครับ73บน73ล่างนะครับ ก็คือใครถูกรางวัลที่1เนี่ย ก็ต้องถูกเลขท้าย2ตัวด้วยนะครับ กินไป2รางวัลเลย417อ๋อนี่งวดที่แล้ว652งวดที่แล้วก็ไม่มีเลขซ้ำนะ6ตัวก็6ตัวเลยวันที่1มีนาคมนะครับ95 590417นะ เลข417ไปอยู่หลักร้อยไปอยู่3ตัวหน้า อันนี้ก็5ตัวเลยผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย1กุมภาพันธ์ใน297411 17มกราคมมา812519คือที่จะพูดก็คือ กำลังหาจุดสังเกตเพื่อที่จะนำไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดที่จะถึงเนี้ยในงวดวันที่1เมษายนนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกนะครับนะ มันเริ่มต้นตั้งแต่งวดวันที่16กุมภาพันธ์เลยนะ16กุมภา1มีนาแล้วก็ งวดล่าสุดงวดนี้16มีนานะครับ ไม่6หลักนี่ไม่ซ้ำกันเลยนะ แต่ตัดมาที่2ตัว3ตัวหน้าแล้วก็3ตัวท้ายเนี่ย อันนี้377เนาะอันนี้577บางงวดนี้544 355เนี่ย มี3งวดติดต่อกันเลยนะเลขไม่ซ้ำกัน แต่ที่มันมาซ้ำก็คือเลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวเงี้ยนะครับ เนาะ1 2 3 4 5 5งวดแล้วครับปีนี้5งวดแล้ว หลักมาดูที่2ตัวล่างนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะ พอเปิดหน้าจอโทรศัพท์ มันอาจจะสะท้อนแสงเนาะ47 92 80 55แล้วก็73นะครับ หลักหน่วยนี่ ดูที่2ตัวล่างนะครับ หลักหน่วยนี่ตึ๊บตึ๊บ ไม่ซ้ำกันเลยนะ5งวดก็5ตัวเลย มาดูที่หลัก10นะครับ4 9 8 5 7เลขไม่ซ้ำกันเลยนะ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนี่5ทั้งหลักหน่วยหลัก10นะครับ เลขไม่ซ้ำกันเลย แต่ถ้าเป็น10ไป3ตัวบนก็มีนะนี่4 4 1 1อันนี้92ไม่มีนะไปอยู่หลักหมื่นนนนะครับ80ไม่มีเลขส่งต่อเลยนะ5ไม่มีเลย มาดูที่หลักหน่วยที่7เอาดูที่3ตัวบนกับนะ2ไม่มี0ไม่มี5ไม่มี นะมีความเป็นไปได้นะครับว่า งวดที่จะถึงเนี้ยนะครับงวดวันที่1 เมษายนนะ เลข7เลข3นี่ <laughs> จะไม่ติดเด่นแล้วนะ แต่มาดูที่หน่วยบนนะ9นะครับ เด่นนะ เด่นงวดถัดไปนะครับ92นะ1นะครับ เด่นงวดถัดไปนะ เด่นหลัก10บนนะครับ7 7ไม่มีนะ ทั้งล่างทั้งบนนะครับ2นะครับไม่มี แต่ที่ไม่มี 100% เลยก็คือ2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนี้ไม่เด่นในงวดถัดไปแน่นอน คือกลายเป็นเลขดับไม่ว่าท่านเถอะนะครับ เพราะฉะนั้น73เลข2ตัวเนี่ย ไม่มีแน่นอนในงวดถัดไป <laughs> จากสถิติ5งวดล่าสุดนะโอเคครับผม นะถ้าจะคุยเรื่องนี้คุยยาวนะครับคุยได้ทั้งวันน่ะ แล้วเรามันชอบจับสังเกตด้วยนะครับเจอกันในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผม ใช้เวลาเกือบ10นาทีแล้ว อยากให้คลิปมันกระชับนะครับถ้าคุยมันก็คุยได้ทั้งวันนั่นแหละเรื่องแบบนี้ เรื่องที่เรา มโนนะมัน การมโนมันคุยได้เรื่อยๆนะครับนะ เจอกันในคลิปถัดไปครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ